ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้เรามาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับผมเพื่อมา สอบถามแนวทางปู่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะครับผมวันนี้เราก็ได้ถึงที่วัดปู่แล้วนะครับวันนี้เรามาแบบสายฟ้าแลบนะครับผม เลยไม่ได้นัดปู่มาก่อนนะครับเพราะว่า ทางแอดมินก็มาทำคลิปอยู่แถวนี้พอดีก็เลย เข้ามาหาปู่เลยแต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้เจอปู่นะครับผม เอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม วันนี้เราถือว่าเราโชคดีนะครับ กลัวปู่จะไม่อยู่นะครับผมแต่ปู่ก็อยู่เนาะ วันนี้ก็จะได้มาสัมภาษณ์ปู่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทาง ของปู่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ครับว่าจะมีแนวทาง เด็ดๆดีๆตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี นะครับผม
นมัสการ
ครับ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
ครับหลวงปู่ครับ
อาก็ขอเจริญสุขสวัสดี อันนี้ได้ยินบ่เนี่ย
นี่
บ่เนี่ยยันบ่ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ครับ
ได้ยินอยู่ปู่ครับ
ดึงเข้ามาอีกนะ
ครับปู่
อืม อืมมื้อนี้ ช่องพอสบายพารวยเนาะ
ครับผม
แล้วก็
อาจารย์แหล่ผ้ารวยปู่
อืมฮะ
อแหล่ผ้ารวยครับ
อืมอาจารย์แหล่พารวย
ครับ
แล้วก็เบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวยก็ได้มา อ่าสนทนา ธรรมณวัดสว่างธรรมบันดาล อืมชื่อใหม่ดอกว่าชื่อเก่าสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มาขอ อ่าปริศนาธรรมโชคลาภเนาะ
ครับปู่ครับ
ครับผม
อืม อืม ก็ดีละถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล อ่าของญาติของโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง ในมื้อนี้วันนี้ ออกพรรษาก็ออกพรรษามาหลายมื้อแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
อืมออกพรรษาวันออกพรรษาก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
ออกพรรษาก็ได้หลายวันแล้ว อืม ออกพรรษาวันที่ยี่สิบเอ็ด อืม โอ้เป็นโชคเป็นลาภเนี่ยก็ใครออกพรรษาแล้วก็เลย อืม ให้ญาติโยมได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ได้สร้างบารมี เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียเลี้ยงผัวเลี้ยงแม่เลี้ยงจากนั้นก็ได้พอได้สร้างน้ำทำบุญ ในยุคคู่มือนี่ในช่วงนี้ก็น่าสงสาร ญาติโยมบางท่านบางคน เดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็โรคภัยไข้เจ็บแหน่ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพ อืมจั่งใดก็ขอให้ญาติให้โยมมีโชคมีชัย อืมช่วงนี้ก็แม่นบุญกฐินเนาะหลายหม้องหลายที่หลายวัดหลายวาเนาะ
ครับผม
ครับ
อืม เริ่มแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพู้นล่ะบุญเป็นบุญกฐินได้เดะ
ครับ
วัดหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่ง อืมปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง เดือนหนึ่งมีเทื่อหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นแหละอืม จากวันที่ยี่สิบเอ็ดไปสิ้นสุดประมาณวันที่สิบแปดสิบเก้าพู้นล่ะ
ครับ
ไปสิ้นสุดวันลอยกระทง
ครับผม
เอิ้นว่าเป็นช่วงบุญกฐิน เข้าใจบ่
ครับผม
ครับ
ครับ
อืมคันนอกเหนือจากนั้นแล้วเขาเอิ้นว่าผ้าป่าตั่ว
ครับ
อืม
อืม
อืม เป็นผ้าป่าคันนอกเหนือจากนั้น
อันบุญบุญกฐินไปฮอดวันที่สิบแปดบ่ปู่
พู้นแหล้ว
อ๋อ
อืม
ครับ
ไปสิ้นสุดวันลอยกระทงพู้นล่ะ
ครับผม
อืม นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเอาฟังเอาเด้อชื่อทั้งสั่น
อืม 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 อันนี้บ่ได้บอกเลขเดะ
ครับ
ครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดอีหลีมื้อออกพรรษาน่ะ
ครับผม
ครับ
อืม เป็นโชคเป็นลาภ แต่ว่าแม่ใหญ่ยายอันมาวัดน่ะเลาก็เว้าอยู่เดะ
อืม
อาตมาคิดอยากถามเลาเลามานี่น่ะ อืมเป็นจั่งใดน้อว่าซั้น ฝันดีบ่น้ออาตมาก็ถามญาติโยมธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับ
แม่ใหญ่ เลาก็เลยว่าโอ๊ยผู้ข้าจักแม่นฝันดีว่าซั้น เอาฝันจั่งใดล่ะว่าซั้นเว้าสู่ฟังแหน่ว่าซั้น ฮ้วยฝันดีคักว่าซั้นฝันดีฝันว่าจั่งใดฝันว่าได้จับปลาว่าซั้น
อืม
หอบเอาหอบเอาอยู่ว่าซั้นบ่อึดบ่อยากว่าซั้นหลายคักหลายแหน่ว่าซั้น อืมเลาฝัน <coughs> ยายผู้ที่เลามาวัดนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
อืมบ่อึดบ่อยาก อืมปลาน่ะมันแม่นปลาปลาตายเลาว่า
อืม
อืม
อืมเลาว่าจั่งซั้นเดะอันนี้ความฝันของโยมอยู่ที่วัด
ครับ
ของยายที่มาถวายอาหารตอนเช้าน่ะ
ครับผม
นี่น่ะ ส่วนสำหรับอาตมาก็บ่มีหยังดอก ให้แต่กำลังใจญาติโยมล่ะให้ศีลให้ธรรมญาติโยมล่ะเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ญาติให้โยมผ่านสื่อกลางสะพานบุญ อ่าที่ได้มาถ่ายทำนี่ล่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเนาะ
ครับ
ครับ
อาตมาก็ขอ อาราธนาบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าอริยสงฆ์เจ้าบิดรมารดาครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้อภิบาลประทานพรปกปักรักษาญาติโยม อ่าแอดมินทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในมื้อนี้วันนี้ญาติโยม ที่ได้ยินได้ฟังมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพโดยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคี ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน และเมื่อตกทุกข์ได้ยากมาหรือว่าเมื่อมีภัยมาก็ขอให้มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยท่านดวงที่นี่คืออำนาจของบุญ ถ้าแม่นไฟไหม้เรือนก็ไหม้บ่ทันได้ปานใดดอกแค่ลุกซื่อๆก็มีคนมาดับช่วย อันด้วยอำนาจของบุญ แม้นสิตกทุกข์ได้ยากมาก็อย่า จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยทันท่วงทีนี่คืออำนาจของบุญ อืมอำนาจของบุญวาสนาเจ้าไปซะยามมีจั่งเอามาให้ข้อยเด้อจั่งซี้ข้อยบ่เอาดอกนำเจ้าดอกเอาก็เอาบ่หลายคือผู้อื่นดอกคือคนมีบุญ เพราะฉะนั้นเป็นบุญเป็นกุศลบุญนี้ญาติโยมทุกท่านทุกคนมีโชคมีชัยเด้ออภิวาทนาสีลิสนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขัง พะลัง
สาธุ
เอาสำนั้น
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับผมที่ ปู่เน้นย้ำก็คือ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ ยาย ยายฝันเห็นปลานี่แหละครับเดี๋ยวทางแอดมินก็จะ วางภาพนิ่งไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูตัวเลขกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างเนาะ ครับครับผมอันนี้ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่วัดสว่างธรรมบันดาล ที่ทางแอดมินได้แปลนะครับผมได้แปลเองนะครับ อันนี้ปู่เล่าความฝันให้ฟังนะครับผม ปลา นะครับฝันเห็นปลาฝันว่าได้จับปลานะครับผม นี่นะครับปลาตายนะครับไม่ใช่ปลาเป็นนะครับ ก็อาจจะตีเป็น แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้านี่ก็คือมือห้านิ้วนะครับผมได้จับปลาตาย ก็ทางช่องก็ได้แปลเป็นแปดศูนย์ห้าส่วนสองหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็มีแปดศูนย์ แปดเจ็ด หนึ่งแปดอันนี้เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ทางแอดมินก็ได้ลองแปลดูนะครับช่วยๆกันแปลเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับหรือสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มานะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม นี่นะครับ แปดศูนย์ห้า สองหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับผมย้ำนะครับอันนี้ก็คือทางแอดมินได้แปลเองนะครับอันนี้ไม่ใช่ปู่แปลนะครับปู่แค่เล่าความฝันของยายให้ฟัง แล้วก็ปริศนาธรรมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ทางแอดมินก็ได้แปลเองนะครับ เอฟ ซี ก็ช่วยกันแปลดูนะครับหัวเดียวดีกว่าหลายหัวเอ้ย ถูกไหมโอ้ถูกถูกครับถูกถูก หลายหัวดีกว่าหัวเดียวครับผม <laughs> หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับผมพูดผิดพูดถูกนะครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นครับผม อ่าขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ